เรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปาชุดที่สองร้อยแปดสิบแปด เสือย่อมโจรโฉดเมืองชัยนาท คืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ที่วัดงิ้ว บ้านวัดงิ้ว จังหวัดชัยนาท มีงานสมโภชกฐินของนายสวัสดิ์ข้าบดีของหมู่บ้าน งานสมโภชคืนนี้เจ้าภาพจ้างลิเกมาแสดงที่ศาลา มีพระธรรมกถึกฝีปากดีมาเทศให้อุบาสกอุบาสิกาและก็ญาติโยมสดับตรับฟังด้วย ลงว่ามีงานวัดเช่นนี้ใครมีเครื่องประดับสายสร้อยแหวนกำไรเข็มขัดนาคเข็มขัดทองเท่าไหร่ย่อมขนใส่โอ้อวดกันแพรวพราวทั่วทุกตัวคน ลิเกกำลังโหมโรงเร้าใจสาวแก่แม่ไม้ให้ระทึกระถวยว่าเมื่อไหร่หนอพระเอกรูปหล่อจะออกมา ส่วนบนศาลาหลวงพี่นักเทศถือตาลปัตรกับคัมภีร์เพิ่งขึ้นธรรมาสน์ยังไม่ทันจะกล่าวบูชาพระรัตนตรัยเสียด้วยซ้ำ มองออกไปยังนอกศาลาตรงทางเข้าวัด หลวงพี่ก็ต้องใจหายแวบ มีชายฉกรรจ์ไม่ต่ำกว่าสามสิบคนถือปืนยาวสลอนดาหน้าเข้ามาในวัดทั้งกลุ่ม ถึงไม่ต้องประกาศว่าผู้มากับความมืดทั้งขโยงนั้นเป็นใครหลวงพี่ก็รู้ว่าพวกมันคือพวกไอ้เสือปล้นและคราวนี้มันปล้นทั้งวัดแน่ หลวงพี่เดาไม่ผิดเพราะชายฉกรรจ์เหล่านี้คือไอ้เสือปล้นจริงๆโดยมีเสือย่อมเป็นหัวหน้าพร้อมกับบริวารโจรอีกสามสิบห้าคน เสียงปืนดังเปรี้ยงปร้างขึ้นนัดหนึ่งเพื่อข่มขวัญพร้อมกับเสียงประกาศนามเสือย่อม หลวงพี่รีบคว้าตาลปัตรกับคัมภีร์โดดแผลวลงจากธรรมาสน์เพ่นหนีจีวรปลิวไปทางหลังวัด พ่อเฒ่าแม่เฒ่าญาติโยมต่างพากันนั่งตะลึงและกว่าจะรู้ว่าถูกปล้นก็ถูกพวกไอ้เสือล้อมเอาไว้หมดแล้ว ไอ้โจรเดนคนกวาดเครื่ององค์กฐินและก็เงินทำบุญพร้อมกับสมบัติที่ติดกายชาวบ้านที่มาร่วมงานบุญจนไม่มีเหลือติดตัว พวกเสือปล้นถอยกลับพร้อมถุงสมบัติที่แบกจนหลังแอ่น นายสวัสดิ์เจ้าภาพและพวกก็พากันไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ กว่าจะไปถึงกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึงก็ล่วงเข้าไปใกล้รุ่งเพราะระยะทางไกลไม่ใช่น้อย พันตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชรู้ว่าเสือย่อมมันยกพวกเข้าปล้นองค์กฐินจึงนำกำลังตำรวจมีร้อยตำรวจตรีสิริชัยกระจ่างวงจ่าสิบตรีถนอมนพรัตน์ สิบตำรวจตรีสุชาติพลตำรวจทันพลตำรวจดีเดินทางไปที่เกิดเหตุทันที เมื่อไปถึงวัดงิ้วชาวบ้านผู้เคราะห์ร้ายยังอกสั่นขวัญหายและสุดเสียดายทรัพย์สินออกันอยู่เต็มวัด จากการสอบสวนเจ้าทุกข์พอได้เขาว่า มีผู้ใหญ่ขาวกับนายเชื้อท่าระบาดสมคบกับพวกเสือปล้นด้วย มือปราบพระการนำกำลังบุกบ้านผู้ใหญ่ขาว ซึ่งมีบ้านอยู่ข้างหลังวัด หลวงพ่อขาวนั่นเองค้นได้ของกลางก็มีย่ามบาตรตาลปัตรและก็เครื่องประดับอีกจำนวนหนึ่งจากนั้นก็ไปจับนายเชื้อท่าระบาดที่บ้านค้นได้ของกลางก็มีผ้าไตรจีวรและก็เครื่องอัฐบริขารพร้อมกับทรัพย์สินของชาวบ้านจำนวนหนึ่ง จึงได้คุมตัวคนทั้งสองไปคุมขังไว้ที่โรงพักและก็ทำสำนวนฟ้องต่อศาล แต่คดีเมื่อถึงศาลปรากฏว่าพยานต่างกลัวเกรงอิทธิพลเสือย่อมไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือภิกษุสงฆ์เปลี่ยนคำให้การไปช่วยคนร้ายศาลจึงต้องตัดสินยกฟ้องปล่อยคนทั้งสองพ้นผิดไป เอาตัวคนร้ายมาลงโทษไม่ได้แต่จะให้พวกโจรเดินลอยนวลเย้ยกฎหมายคนอย่างขุนพันธรักษ์ราชเดชทำไม่เป็น ขุนพันได้เสนอท่านข้าหลวงปลดผู้ใหญ่ขาวออกจากตำแหน่ง แล้วไปตามจับนายเชื้ออีกตั้งข้อหาลักควายครั้นจับเข้ามาจริงๆแล้วผู้กำกับมือปราบได้เกลี้ยกล่อมให้นายเชื้อเป็นสหายให้แก่ทางการซึ่งทุกอย่างนายเชื้อยอมตกลง ผู้กำกับมือปราบได้ส่งสายลับไปกินนอนอยู่กับนายเชื้อโดยอ้างว่าเป็นญาติห่างๆอยู่ต่างจังหวัด ได้ไปก่อคดีฆ่าคนตาย จึงหนีตำรวจมาอาศัยอยู่ด้วย ต่อมานายเชื้อติดต่อกับเสือย่อม ได้ฝากญาติของตนให้อยู่ร่วมชุมโจรด้วย เสือย่อมเชื่อคำพูดของนายเชื้ออย่างสนิทและยอมรับเข้าเป็นพวก ตัวสายลับเองก็ทำตัวสนิทสนมไม่มีใครจับพิรุธได้ วันที่สิบสองพฤศจิกายนเสือย่อมกับลูกน้องอีกสิบห้าคนออกจากที่ซ่อนในป่าเพราะว่าหิวฝิ่นเต็มทน พวกไอ้เสือยกทีมมาที่โรงฝิ่นคลองจันทร์ตำบลท่าโบสถ์ในตอนกลางวัน แล้วเข้าไปนอนสูบฝิ่นอย่างสุขสำราญ ข่าวการมาของเสือย่อมเข้าหูกำนันเผาแห่งตำบลนางลือซึ่งเป็นกำนันที่ตรงฉินและก็ไม่หวาดหวั่นเสือปล้นโจรร้ายคนใด แกนำลูกน้องคู่ใจห้าคนข้ามตำบลนางลือเข้าเขตตำบลท่าโบสถ์กะว่าจะลุยจับเสือย่อมในโรงยาฝิ่นกันซึ่งซึ่งหน้า กว่ากำนันเภาและพวกจะมาถึงก็ล่วงเข้าเกือบบ่ายเกือบเย็นแล้วพวกไอ้เสือก็พากันไปก่อนหน้านั้นแล้วทำให้กำนันมือปราบผิดหวังไป ข่าวกำนันเภาเล่าลือย่อมเข้าหูเสือย่อม มันโมโหเดือดดาลและก็ถือว่ากำนันเภาคิดล้างเอาชีวิตมันก่อนเพราะฉะนั้นมันต้องแก้ลำกำนันเภาให้เจ็บแสบยิ่งกว่า คืนนั้นประมาณตีสองชาวบ้านนาลือต่างหลับสนิทอย่างมีความสุขจึงไม่มีใครตื่นขึ้นมาเห็นชายฉกรรจ์มีปืนครบมือกลุ่มใหญ่มุ่งหน้าตรงมายังเรือนของกำนันเภา ชายฉกรรจ์กลุ่มนี้มีจำนวนเกือบสี่สิบคน มีเสือปล้นลือชื่อเสือย่อมเป็นหัวหน้าโจร มันมีจุดประสงค์เข้าปล้นบ้านกำนันเภา แล้วฆ่ากำนันมือปราบทิ้งเสีย ขบวนเสือปล้นใกล้เข้าบ้านกำนันเภาทุกทีหมาสามสี่ตัวใต้ถุนเรือนใหญ่ของกำนันเห่ากันโชกกันระงมคนในบ้านตื่นนอนฟังเสียงแต่กำนันมือปราบรู้ทันทีความไม่ชอบมาพากลบางอย่างปรากฏขึ้นแน่ รีบคว้าปืนลูกซองแฝดคู่ใจเตรียมพร้อมระวังตัว ฉับพลันทันใดนั้นเสียงตะโกนลั่นจากนอกเรือนดังขึ้น ไอ้เสือบุก ข้าเสือย่อมมาแล้วโว้ยถ้าไม่อยากจะตายอย่าต่อสู้ กำนันมือปราบพุ่งปราดไปยังหน้าต่างห้องหนูหัวนอนแอบมองลงไปยังเบื้องล่างเห็นเงาร่างคนวูบวาบโอบล้อมหน้าบ้านสลอน กำนันเภาไม่รอช้า พาดลูกซองแฝดที่ขอบหน้าต่างแล้วสับไกออกไปตูม คนร้ายสองสามคนร้องโอดโอยแตกฮือหาที่กำบังกันเป็นแถว เสือย่อมสั่งยิงทันทีเหมือนกันเสียงปืนจากฝ่ายโจรดังกำปนาตลั่นทุ่ง น้องชายกำนันเภาถือปืนเข้ามาช่วยพี่ชายยิงต้านโจรเอาไว้กำนันเภาสั่งการกับน้องชาย เอ็งไปปักหลักอีกฟากเรือนต้านไม่ให้พวกมันขึ้นมาได้ น้องชายก็รีบทำตามคำสั่งทันทีส่วนกำนันเภายังสาดลูกซองไปยังเป้าหมายที่พอเห็นได้อย่างคล่องแคล่วปากก็สั่งการให้นางปรุงเมียรักและนางสาวเปรยน้องเมีย โดดเรือนหนีไปก่อน นางปรุงคลานไปยังหลังเรือนแล้วรีบโดดลงสู่พื้นล่างอันเป็นพุ่มไม้แล้วก็เล็ดลอดหนีไปได้ส่วนนางสาวเปรยคิดหลบออกทางครัวอารามตกใจพรวดพลาดไปที่หน้าต่างโผล่ขึ้นเต็มตัวเลยถูกพวกเสือปล้นส่องด้วยลูกซองถึงกับผงะหงายหลังล้มฟาดขาดใจตายอยู่ตรงครัวนั่นเอง พวกโจรพยายามเข้ามาถึงเอาบันไดลงเพื่อปีนขึ้นตัวเรือนแต่ถูกกำนันและน้องชายยิงต้านบาดเจ็บกันไปหลายคนไม่สามารถบุกขึ้นไปได้ ลูกบ้านนางลือพากันตื่นกันหมดเพราะอำนาจเสียงปืนที่ยิงโต้กันแต่หามีลูกบ้านคนใดมาช่วยกำนันมือปราบเพราะโจรมีกำลังมากและต่างพากันเก็บของมีค่าของตนซุกซ่อนโจรพร้อมกับพาลูกเมียหลบเข้าป่าเข้าพงหนีภัยโจรกันพูดง่ายๆลูกบ้านพากันหนีเอาตัวรอดกันหมดทั้งโจรและกำนันดวลกันตั้งแต่ตีสองยันรุ่งสางฟ้าสว่าง น้องชายกำนันเผายิงโต้กับเหล่าร้ายจนกระสุนหมดฝ่ายโจรเห็นด้านน้องชายไม่โต้กลับ ก็รู้แน่ชัดว่าไม่มีกระสุนเลยโหมบุกเข้ามาพร้อมสาดกระสุนเข้ามาเป็นห่าฝน น้องชายเห็นเหลือกำลังจึงตะโกนบอกผู้เป็นพี่ พี่เผาไม่ไหวแล้วรีบหนีไปก่อนเถอะพี่ แต่กำนันเผาสวมหัวใจสิงพร้อมจะสู้ตายตะโกนบอกน้องชายว่า เอ็งหนีไปก่อนเถอะว่าข้าไม่ยอมให้พวกมันขึ้นเรือนได้ง่ายๆหรอก กำนันบอกน้องชายพลางกระหน่ำยิงสวนลูกปืนออกไปจนลำกล้องร้อนชาส่วนน้องชายแม้จะห่วงพี่ชายแต่ตัวเองก็อยู่ไม่ได้เพราะกระสุนปืนหมดมันก็เหมือนท่อนฟืนหาประโยชน์อันใดไม่ได้จึงกระโดดออกทางหลังเรือนหนีรอดไปได้ คราวนี้เหลือกำนันเผาเดี่ยวๆเขาไม่หวาดกลัวกับหากระสุนของโจรร่างของกำนันมือปราบยืนตระหง่านกลางชานเรือนคุกเข่าประทับปืนคู่ใจแจกจ่ายกระสุนไปยังเหล่าโจร ตัวของกำนันใจเด็ดเองก็ไม่ใช่ไม่โดนกระสุนลูกปืนของคนร้ายถูกร่างของเขาหงายหลังไปหลายครั้งแต่กระสุนเหล่านั้นหาได้ระคายผิวหนังเพราะกำนันเผาก็มีดีอยู่ยงคงกระพันในตัวพกประหลอดกรอสองลูกพระเครื่องและก็ตะกรุดพวงใหญ่ ขนาดเหลือกำนันใจเพชรคนเดียวพวกโจรยังแหกขึ้นเรือนไม่ได้ไอ้เสือย่อมมาคิดหากขึ้นเรือนยังไม่ได้บังเอิญมีตำรวจสายตรวจผ่านมาได้ยินเสียงปืนลั่นสนั่นทุ่งคงเจอศึกขนาบสองข้างอาจต้องแย่แน่คิดได้ดังนั้นจึงเรียกลูกน้องเข้ามาสั่งการ พวกเอ็ง อ้อมไปหลังเรือน และจงเอาฟางมาสุมตรงท้ายครัวจุดไฟเผาเรือนมันเลยวะ สมุนโหดทำตามคำสั่งทันที กำนันเผามัวแต่พะวงยิงกับโจร เลยไม่รู้ว่าพวกมันแอบเข้ามาเผาเรือนด้านท้ายครัวเพียงไม่กี่นาทีไฟโหมลุกขึ้นท้ายบ้านพอเปลวไฟ ลามเรือนไม้ให้เห็นเสือย่อมสั่งให้ลูกน้องของตนลุยขึ้นเรือนทันทีกำนันต้องถอยพลางยิงพลางและดับไฟไปพลางจนพวกโจรชักบันไดลงมาได้พวกมันกรูขึ้นเรือนตรงเข้าไปหากำนันเผาทั้งยิงทั้งฟันกำนันตั้งตัวไม่ติดเซถลาเข้าไปในกองไฟและพบกับความตายอย่างอนาถในที่สุด เสือย่อมกับพวกรีบขนเอาสมบัติของกำนันเผาจนหมดก่อนถูกไฟผลาญไหม้เสียหมด ทรัพย์สินซึ่งเป็นสิ่งของของกำนันสะสมเอาไว้มากพอดูจนเสือย่อมต้องต้อนชาวบ้านมาช่วยกันขนถึงสิบคนให้ไปส่งมันถึงชายป่าพวกเสือจึงปล่อยกลับแล้วขนของกันต่อไป คืนวันที่เสือย่อมเข้าปล้นกำนันเผาผู้ใหญ่บ้านนางลือได้รีบเร่งรุดไปแจ้งความกับพันตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชแต่กว่าผู้กำกับจะยกกำลังมาช่วยเหลือก็เป็นตอนสายวันรุ่งขึ้นบ้านกำนันก็เหลือแต่เถ้าถ่าน ขุนพันจึงจัดการนำศพของกำนัน และก็นางสาวเปรยเอาไปฝังไว้ที่ป่าช้าวัดนางลือและไม่ลืมจะจัดพิธีเส้นวิญญาณผีตายโหงทั้งสองช่วยชักนำให้ตามไปพบไอ้เสือย่อม จากนั้นขุนพันรอคอยการติดต่อกับสายและนายเชื้อว่าไอ้เสือปล้นมันไปหลบอยู่ที่ใด นายเชื้อกับคนของขุนพันก็ร่วมเข้าปล้นบ้านกำนันเผาแต่ไม่สามารถบอกข่าวเรื่องนี้ให้ท่านผู้กำกับทราบได้ครั้นเมื่อตอนเข้าปล้นก็ยิงส่งเดช เพื่อตบตาเสือย่อม หลังการปล้นเสือย่อมกับสมุนหลบไปอยู่ในป่าไผ่ขุยบ้านดอนกฐินสวรรค์บุรี แต่ก็มีบางส่วนแบ่งทรัพย์สินที่ปล้นมาได้กลับบ้านของแต่ละคนแซงทำเป็นคนดีมีสัมมาอาชีพเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ในป่าไผ่ขุยพวกโจรช่วยกันสร้างเพิงข้างๆจอมปลวกอันใหญ่และก็ร่มรื่นให้เสือย่อมกับบรรดารองหัวหน้าสองคนคือเสือบับเสือช่วยให้นอนสูบฝิ่นเป็นที่สำราญ ความเลวทรามของไอ้โจรก๊กนี้เมื่อพวกมันเข้ามาอยู่ในป่าไผ่มันได้ออกปล้นสะดมและก็ฉุดคร่าหญิงสาวมาถึงเจ็ดคนมาบังคับบำเรอกามแก่มัน ที่กลางดงไผ่ เมื่อปัดกวาดใบไผ่แห้งออกไปก็พอใช้เป็นที่พักสบายๆ พวกสมุนโจรต่างเลือกมุมตามความพอใจ มีมุ้งถึงเจ็ดมุ้งเพื่อใช้หลับนอนตอนกลางคืนและเป็นวิมานโลกี ที่หลบซ่อนแห่งนี้ใช่ว่าเสือย่อมใช้เป็นที่หลับนอนอย่างถาวรมันเป็นที่ซ่อนตัวชั่วคราวเพราะเป็นทำเลแยบยลยากจะเข้าถึงตัวพวกมันได้ง่าย อีกอย่างหนึ่งกอไผ่อันสลับซับซ้อนแน่นขนาดเป็นกำบังอย่างดีในการปะทะยิงกับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง วันนั้นเสือย่อมเสือบับเสือช่วยนอนเอกเนกสูบฝิ่นอย่างสำราญภายใต้เพิงพักข้างจอมปลวก นายเชื้อกับสายลับเห็นเป็นจังหวะดีรีบหลบออกจากดงไผ่ตรงดิ่งรายงานให้ขุนพันธ์ได้ทราบ เพียงไม่กี่ชั่วโมง พันตำรวจตรีขุนพันธ์นำกำลังตำรวจจำนวนหนึ่งตรงไปยังดงไผ่ นายเชื้อชี้ช่องทางและก็อธิบายว่าจะมุดลอดเข้าไปถึงตัวเสือปล้นได้ยังไง ขุนพันธ์ต้องการจับเป็นเสือย่อมจึงไม่ใช้ปืนหากใช้ดาบคู่มือแทนปืนสั้นรีวอลเวอร์ใส่ซองอยู่ข้างเอวมุดเข้าช่องทางนำตำรวจเข้าไป ช่องทางที่จะเข้าไปกลางดงไผ่นั้นรกรุงรังด้วยพงหนามหนาทึบเสือย่อมไม่ยอมหักฟันเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตของคนอื่นและคนอื่นเข้ามาหาพวกมันก็ลำบากด้วยนับว่าไอ้เสือฉลาดรอบคอบไม่เบาเลยทีเดียว ขุนพันธ์ต้องใช้วิธีเข้าไปแบบเดียวกับไอ้เสือคือมุดเข้าไปดงไผ่และบางครั้งต้องคลานตามทางรกด้วยความระมัดระวัง ผู้กำกับการเมืองชัยนาททะลุออกเป็นคนแรกคลานเข้าไปหมอบอยู่ข้างๆจอมปลวกมองเห็นพวกสามเสือนอนหลับอยู่บนเสื่อภายในเพิงห่างออกไปสามวากว่าเขากะจับไอ้เสือย่อมเป็นๆด้วยการใช้ดาบฟันที่น่องของมันเพื่อไม่ให้มันหนีไปได้ จึงรอให้ลูกน้องคลานออกมาให้ครบและก็บุกจับเลยทีเดียว พลตำรวจสุชาติคลานตามออกมาและเข้าหาที่กำบังพร้อมยิงร้อยตำรวจโทบุรณะคลานตามมาติดๆโดยลากปืนกลมือแบล็กมันตามหลังมาด้วยบังเอิญสายสะพานปืน เกี่ยวกับเรียวหนามไผ่ปลดเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหลุด หมวดบุรณะจึงกระชากเต็มแรงพุ่มหนามไหวยวบเกิดเสียงดังกราวเสือย่อมประสาทไวเกินคาดทั้งทั้งที่สูบฝิ่นเข้าไป มันตะโกนดังลั่นตำรวจ ไม่มีการเตือนเป็นครั้งที่สองไอ้เสือที่อยู่บนเพิงกลิ้งตัวหลุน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 เข้าหากอไผ่อย่างชำนาญผ้าขาวม้าที่นุ่งอยู่หลุดลุ่ยไปเหลือแต่ตัวเปล่าทงทง ส่วนสมุนเสือย่อมที่แยกย้ายกันนั่งนั่งนอนนอนบางคนคลุกอยู่กับผู้หญิงอยู่ในมุ้งผวาเข้าคว้าปืนยิงใส่ตำรวจสนั่นหวั่นไหว ฝ่ายขุนพันธ์ก็ยิงโต้ตอบกลับไปทันควันแต่ชัยภูมิของเหล่าโจรดีกว่ามีกอไผ่สลับซับซ้อนเป็นกำบังให้พวกโจรพวกมันยิงไปถอยไปฝ่ายตำรวจยิงสุ่มๆตามหลังไป ยิงกันได้ประมาณสิบห้านาทีโจรหนีหายไปหมด พร้อมกับฉุดเอาผู้หญิงของมันไปด้วย พันตำรวจตรีขุนพันธ์เข้าตรวจที่เกิดเหตุโดยละเอียดพบรอยเลือดสาดติดใบไม้หลายแห่งแสดงว่าพวกโจรต้องถูกยิงบาดเจ็บหลายคนจะติดตามก็ไม่ได้เพราะป่าไผ่รกทึบมีอาณาเขตกว้างใหญ่ผลีผลามตามไปอาจจะพลาดท่าได้ จึงได้รวบรวมหลักฐานได้มุ้งเจ็ดหลังผ้าถุงผู้หญิงเก้าผืนชุดชั้นในผู้หญิงสามตัวเข็มขัดเงินเจ็ดสายเข็มกลัดร้อยสตางค์แดงสายละบาทสองบาทหลายเส้นและก็ทรัพย์สินอื่นๆอีกมากที่พวกไอ้เสือปล้นนำมาจากบ้านกำนันเผา ของที่ยึดมาได้ถูกส่งคืนให้เมียกำนันเผาทั้งหมด การตามล่าตามล้างไอ้เสือย่อมยังมีต่อเนื่อง อีกสามวันต่อมาตำรวจได้รับแจ้งว่าพบศพผู้ร้ายนอนตายอยู่ใกล้ๆบ้านนางลือมีรอยถูกยิงมาอย่างฉกรรจ์แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะถูกแร้งลงกินจนจำหน้าไม่ได้ สายของขุนพันธ์ได้รายงานให้ทราบมีลูกน้องของเสือย่อมสามคนหนีมากบดานที่บ้านนางลือมีไอ้จุนไอ้แดงไอ้วอน เย็นของวันที่สิบสี่พฤศจิกายนขุนพันธ์นำกำลังเข้าตรวจจับกุมไว้ได้ทั้งสามคนและคุมกันนำส่งจังหวัดในวันนั้นแต่ขณะที่ผ่านป่าละเมาะ ใกล้วัดมหาชัยตอนสามทุ่ม พวกของเสือย่อมทราบข่าวได้มาดักซุ่มเพื่อชิงตัวผู้ต้องหาพวกมันเปิดฉากยิงเข้าใส่ตำรวจก่อนขุนพันธ์และลูกน้องกระจายออกยิงสู้ไอ้วอนถือโอกาสนั้นเพ่นหนีเข้าป่าด้านพรรคพวกที่เข้ามาช่วย ยิงปะทะกันเพียงชั่วครู่ผู้ร้ายถอยหนีไปขุนพันธ์นำเสือแดงเสือจุนเดินทางต่อไปถึงจังหวัด วันรุ่งขึ้น พันตำรวจโทขุนพันธ์สามารถตรวจสถานที่เกิดเหตุที่คนร้ายพยายามแย่งชิงผู้ต้องหาพบเสือวอนนอนตายเป็นผีอยู่ข้างป่าข้างทางไม่ทราบถูกลูกปืนจากฝ่ายใดพรรคพวกคงเห็นว่าไปไม่รอดจึงปล่อยให้ตายอยู่ตรงนั้นเอง มือปราบหนังเหนียวไล่ล่าเสือย่อมกลายเป็นเสือเจ็บ ต้องหนีหัวซุกหัวซุนเข้าเขตสุพรรณบุรีในดินแดนอิทธิพลของเสือฝ้าย สถานการณ์ของโจรผู้ร้ายในเขตชัยนาทเริ่มลดลงเสือปล้นหัวหน้าโจรต่างๆพากันหลบหัวซ่อนหางเงียบเพราะมันรู้ดีว่าหากออกอาละวาดเมื่อไรเป็นต้องเจอกับมือปราบมหาการอย่างขุนพันธรักษ์ราชเดชอย่างแน่นอน แต่เสือย่อมเป็นเสือเมื่อยามหิวมันก็ต้องออกจับเนื้อ เพื่อมากินเป็นอาหารเชกเช่นกับคนที่มีความชั่วเกาะกุมอยู่อย่างเหนียวแน่นในเบื้องลึกของจิตใจความชั่วนั้นเปรียบประหนึ่งดังสัตว์ร้ายที่ถูกขังกรงเอาไว้ มันย่อมโกรธแค้นดิ้นรนที่จะออกมาจากกรงให้ได้ในวันหนึ่งวันใด และวันใดที่กรงขังถูกเปิดออก วันนั้นสัตว์ร้ายย่อมออกมาอาละวาดตามกมลสันดานอันดั้งเดิมของมัน วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นวันสงกรานต์ พันตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชได้รับรายงานจากสายชื่อนายอองว่าเสือย่อมกับลูกน้องระดับรองหัวหน้ามีเสือเข้มเสือพวงเสือชิงเสือริดเสือเฮ้ยเสือขาวและลูกน้องชั้นปลายแถวอีกสามสิบคนนัดเลี้ยงฉลองงานสงกรานต์ที่บ้านกำนันฟูอยู่บ้านดงดอนสรรคบุรี ในงานนี้เสือย่อมบังคับชาวบ้านนำเงินมาลงขันให้มันด้วย ขุนพันธ์จัดการส่งกำลังเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจสรรคบุรี ร่วมกับปลัดอำเภอนายอำเภอออกถล่มกับพวกเสือย่อมโดยแบ่งเป็นกำลังห้าสายสายแรกผู้กำกับการพร้อมตำรวจเก้านายเป็นหน่วยจู่โจมเข้าบ้านกำนันฟู อีกสี่ทางให้ซุ่มดักทางหนีสี่ทิศ หากพวกโจรเตลิดหนีไปทางใดให้แต่ละสายจับตายได้ทันที เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาขุนพันธรักษ์ นำกำลังตำรวจนอกเครื่องแบบเก้านายเดินเข้าหมู่บ้านแซงส่งเสียงชัยโยโห่ร้องเอะอะเหมือนชาวบ้านทั่วไปและร่วมสาดน้ำสงกรานต์ด้วย ขณะนั้นพลตำรวจดีสุขเรียนทำแผนแตกเสียก่อนด้วยการทำปืนลั่นขึ้นหนึ่งนัด ขุนพันเลยต้องสั่งให้ทุกคนเร่งรีบเดินไปบ้านกำนันฟูพอดีมีผู้หญิงวัยกลางคนเดินสวนมาท่านขุนจึงสอบถามว่าที่บ้านกำนันฟูมีงานอะไร กำนันทำบุญกระดูกพ่อแม่ในวันสงกรานต์พูดเสร็จเธอก็รีบจ้ำอ้าวไป เมื่อขุนพันกับลูกน้องมาถึงลานหน้าบ้านเรือนกำนันเห็นเรือนเงียบเชียบไม่มีวี่แววของคนอยู่เห็นท่าไม่ดีผู้กำกับสั่งกระจายกำลังออกไปอย่ารวมกลุ่มเป็นเป้าให้โจรยิงเอาง่ายๆ มือปราบพระการเดินเข้าไปใกล้เรือนกำนันฉับพลัน เสียงปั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 งเสียงปืนดังรัวสนั่นมาจากดงทึบข้างเรือนขุนพันตะโกนสั่งลูกน้องหมอบและก็ยิงต้านเอาไว้ ตำรวจทุกคนเพ่นลงนอนราบกับพื้นพร้อมกับสับไกเข้าไปในดงไม้เบื้องหน้าที่โจรใช้เป็นที่กำบังกระสุนปืนของโจรถูกดินจนฝุ่นตลบไปหมด ขุนพันยืนปักหลักยิงสู้กับโจรโดยใช้เสาเรือนเป็นที่กำบังเห็นโจรคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาในดงไม้จึงยิงเข้าใส่กระสุนทะลวงเข้าท่อนขามันถึงกับหัวทิ่มแต่มันก็ทนทายาททะลึ่งลุกขึ้นมาได้อีกแล้วก็เพ่นเข้าดงลึกหนีไป เสียงปืนจากฝ่ายโจรในดงไม้เงียบหายไปแต่ตำรวจไม่กล้าลุกขึ้นกลัวว่าเป็นกลลวง เวลาผ่านไปสักครู่ใหญ่ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นทางท้ายหมู่บ้านซึ่งเป็นจุดตำรวจอีกสายหนึ่งซุ่มสกัดไว้ขุนพันกระโดดขึ้นเรือนกำนันฟูพบแต่คนแก่คนหนึ่งฟุบหน้าบนพื้นห้องตอนแรกคิดว่าถูกปืนตายแต่ไม่เห็นรอยเลือดจึงดึงแขนให้ลุกขึ้นสอบถามได้ความว่าแกเป็นชาวบ้านไม่ใช่พวกโจรพร้อมกับเล่าต่อไปว่า เสือย่อมกับพวกได้ยินเสียงปืนลั่นขึ้นหนึ่งนัดจึงรีบลงจากเรือนไปหมดตัวกำนันเองก็เพ่นหนีตามพวกโจรไปด้วย ครั้นพวกตำรวจเข้าค้นเรือนกำนันฟูพบขันใบใหญ่ใส่เงินหลายพันบาทและสมุดรายชื่อชาวบ้านที่จำใจ นำเงินมาลงขันให้แก่เสือย่อมอีกเล่มหนึ่ง ได้ยึดไว้และจะนำส่งชาวบ้านในภายหลัง ขุนพันธ์เดินตรวจภายในหมู่บ้านเห็นชาวบ้านยังหมอบคลานกันอยู่พอไปถึงวัดดงดอนที่มีงานทำบุญกันไม่พบใครแม้แต่พระเณรสักรูป เห็นสำรับกับข้าวทิ้งเกลื่อนกลาดอยู่กระเด็นคนละทิศละทางทั้งพระและชาวบ้านแตกตื่นหนีกันกระเจิดกระเจิงเมื่อเกิดการยิงต่อสู้กันขึ้น ต่อมากำลังตำรวจและเจ้าหน้าที่อำเภอทั้งสี่ก็เคลื่อนมารวมกันในหมู่บ้านมีรายงานไม่พบศพคนร้ายสักคนเดียวมีแต่รอยเลือดสาดเต็มไปหมดคาดว่าเพื่อนพาหนี พักใหญ่ๆพระเณรและชาวบ้านหญิงชายต่างโผล่หน้าออกมาพร้อมกับเล่าว่าพวกโจรหนีเข้ามาในวัดทะลุออกหลังวัดผ่านไปทางอำเภอชาวบ้านพระเณรกลัวโดนลูกหลงไปด้วยจึงแตกหนีกระเจิงออกมาเพราะกลัวเกิดการยิงกันในวัด ไอ้เสือย่อม หนีหลุดมือขุนพันธ์ไปอีกจนได้ โปรดติดตามเรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปาชุดที่สองร้อยแปดสิบเก้าในคลิปต่อไป